สวัสดีวันที่ สาม สิงหาคมนะคะ เรามาดูเงื่อนไขใหม่ในการฉีดวัคซีนกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่เป็นดราม่า คืออันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้ คือเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมแล้วก็ถูกดราม่าอย่างหนักมาก ตอนนี้ก็เปิดเงื่อนไขเงื่อนไขใหม่ ซึ่งขนุนก็มองว่าการเปิดเงื่อนไขใหม่เนี่ย เพราะว่าไม่สามารถที่จะทนแรงต้านของดราม่าได้ ถ้ามันถูกจริงมันคงไม่เปลี่ยน คุณต้องออกมาชี้แจงให้เหตุผลว่าเงื่อนไขที่ตั้งไว้แต่แรกมันเป็นเพราะอะไร ถ้าเปลี่ยนแสดงว่าคุณจงใจที่จะ บังคับให้คือพูดง่ายว่าไม่อยากให้ฉีดอ่ะ จะเก็บวัคซีนไว้ให้ใคร และอยู่ดีก็มาทำเงื่อนไขใหม่นะ สรุปเงื่อนไขใหม่อ่ะมาอ่านนะคะ คนที่ฉีดซีโนแวคสองเข็มเนี่ยได้ไฟเซอร์เข็มสามซีโนฟาร์มสองเข็มได้ไฟเซอร์เข็มสามฉีดอะไรก็ได้หนึ่งเข็มเองเนี่ยก็ได้ไฟเซอร์เนี่ยเข็มที่สองนะคะ ไม่เคยฉีดอะไรมาเลยใดๆก็ได้ไฟเซอร์ทั้งสองเข็มนะคะ แล้วก็คนที่เคยติดเชื้อโควิดแล้วก็ยังไม่ได้วัคซีนก็สามารถที่จะฉีดไฟเซอร์ได้นะคะ เข็มหนึ่งเข็มเขาบอกแค่หนึ่งเข็มทำไมติดโควิดมาแล้วมัน มันฉีดหนึ่งเข็มหรอไม่รู้นะ เพราะว่าที่เนี้ยคนติดโควิดที่อิตาลีนะคนติดโควิดก็ต้องฉีดสองเข็มนะคะ ส่วนคนที่ฉีดซีโนแวค แล้วก็ได้แอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มจะไม่ได้ไฟเซอร์นะจ๊ะ ถ้าฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มแล้วก็จะไม่ได้ไฟเซอร์ แล้วก็ถ้าฉีดซีโนแวคสองเข็มแล้วก็ฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สามเนี่ยก็จะไม่ได้ไฟเซอร์เช่นเดียวกันนี่ค่ะ นี่คือเกณฑ์ใหม่นะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ขนุนยังไม่ฉีดเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะได้ไฟเซอร์กับเขาหรือเปล่า อ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ เรื่องการล็อกดาวน์อีกแล้วนะคะ สบคเพิ่มล็อกดาวน์อีก สิบหก จังหวัดเคอร์ฟิวยาวถึง สิบแปด สิงหาคมนะคะ เพื่อเขาอ้างว่าเพื่อสกัดโควิด จนป่านนี้โควิดก็ยังเกือบ สองหมื่น แล้วนะคะ บางวันเมื่อ สาม วัน สามสี่ วันที่แล้วเนี่ย เกือบ หมื่นเก้าพัน คือประมาณ หมื่นแปดพัน กับ เก้าร้อย กว่าๆนะคะ วันนี้ก็เกือบ หมื่นแปดพัน แล้วก็คือ หมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะคะ อ่าเอ้ยวันนี้เมื่อวานนะไม่ใช่วันนี้ วันนี้ยังไม่รู้ ยังเช้าอยู่นะ สำหรับมาตรการในพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดนะ ห้ามออกนอกบ้าน หรือเคหสถานใน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาถึงตีสี่นะพูดง่ายสามทุ่มถึงตีสี่นะคะ เงื่อนงดบริการขนส่งสาธารณะเพื่อลดการเคลื่อนย้ายการตั้งด่านสกัดระหว่างเขตจังหวัดห้ามกิจกรรม คนมากกว่า ห้า คนห้ามบริโภค ภายในร้านขายได้แบบนำไปบริโภคที่อื่นงดการจำหน่ายและงดดื่มสุราในร้านโดยเปิดได้ไม่เกิน สองทุ่ม ส่วนห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาบอกว่าเปิดบริการได้เฉพาะร้านอาหารเครื่องดื่มผ่าน Delivery เท่านั้น จริงๆนี่ เป็นอะไรที่ติงตองมากจริงๆเนี่ย Delivery ในห้างนี่มันยากนะ อ่ะไปอ่านต่อ ร้านขายยาเวชภัณฑ์ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้ไม่เกินสองทุ่ม ปิดร้านเสริมสวยปิดร้านนวดนะคะแล้วก็สถานที่เสริมความงามห้ามใช้อาคารสถานที่โอ้โหร้านนวดอีกแล้วร้านเสริมสวยอีกแล้วนะ ห้ามใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการการสอนกิจกรรมที่มีคนรวมจำนวนมากนะปิดสถานที่เล่นกีฬาหรือแข่งขันกีฬานอกจากนี้อาจขอความร่วมมือ work from home เนี่ยถึงขั้นศูนย์ศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทั้งภาครัฐและเอกชนนะเอาอะไรมา work คะประชาชนทั่วไป จะทำยังไงนี่ก็น่าเป็นห่วงนะประกาศเพิ่มจังหวัดเพิ่มจังหวัดหลายจังหวัดแล้วเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดแล้วตอนนี้แล้วประชาชนที่ เขาไม่สามารถทำงานได้แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนกิน กรรมตกที่ประชาชนสงสารมากเลยอะ ดูแลไม่ทั่วถึงด้วยนะ ก็ยังจะออกมาตรการห้ามนั่นห้ามนี่ปิดนั่นปิดนี่ ถ้าดูแลทั่วถึงอะจะไม่ว่าเลยนะตอนนี้ประชาชนหลายคนก็ยังไม่กินข้าวเลยรู้ตัวไหมเนี่ยฮะ ไปอ่านต่อนะคะแนวสามแนวร่วมนะคะคาร์ม็อบประณามเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงชี้ยิ่งเพิ่มคลื่นพลังมวลชนนะคะสามแนวร่วมเนี่ยมีใครบ้างก็คือมีทะลุฟ้ามีราษฎรแล้วก็ธรรมศาสตร์และการชุมนุมนั่นเองนะคะก็ออกมาประณามเจ้าหน้าที่นะคะที่ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุนะคะก็อย่างว่านะคะ ยุคของประยุทธ์นี่เจ้าหน้าที่รู้สึกจะสุดโต่งนะคือจะกูแทบจะตดออกไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็มาควบคุมม็อบใช้ปืนจ่อหัวแล้วก็อ้างว่าเป็นการข่มขู่อย่างนั้นอย่างนี้เออเกิดปืนมาลั่นใส่หัวขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะปืนลมหรือแก๊สน้ำตาเนี่ยตายได้นะเว้ยไปศึกษามาดีๆนะอันตรายมากจ่อขนาดนั้นแล้วเกิดมันหลุดพลาดพลั้งไปเนี่ยคุ้มไหมถามเถอะนะ คือ ก็รู้อยู่ว่าม็อบเนี่ยมาก็ไปอ่ะยังมากดึกก็เที่ยงคืนนะถ้าที่ยังมีจับกลุ่มก็อยู่บ้างนะก็แต่ยังว่านะคะเหมือนกับจะต้องทำงานเอาหน้าไว้ก่อนเลียไว้ก่อนเลียประยุทธ์ไว้ก่อนเพื่อจะได้เอาหน้าไว้ก่อนพูดง่ายเนาะเออ ก็ไปสลายการชุมนุมแบบว่าจริงๆมึงก็รอได้อีกชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็ไปเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วไอ้สัตว์นะ คือต้องการทำเพื่อข่มขู่พูดง่ายว่ะอีตาประยุทธ์มันต้องการข่มขู่เท่านั้นและตำรวจก็ต้องการเอาใจ พวกมันเท่านั้นแหละ ยุคนี้เข้าข่ายเผด็จการสุดยอดสุดยอดเขาบอกนะคะ เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งไฮโซลูกนัดโพสต์ขอโทษแมวปู่ที่เคยล่วงเกินขอโอกาสเอ่ยคำนี้ต่อหน้าท่านทั้งสองคนนะคะไฮโซลูกนัดเนี่ยคนหลายคนก็อาจจะลืมหรืออาจจะไม่รู้นะคะเขาเคยเป็นคนที่อยู่ฝ่าย อ่า อ่ากปปสเป่านกหวีดนะคือลูกไฮโซลูกคนรวยนั่นนะจ๊ะเคยขับรถปอร์เช่ปอร์เช่เนี่ย อาไปชนคนเสื้อแดงปีห้าสามด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าใครบาดเจ็บจากรถเขาบ้างอยากให้เขาไปขอโทษคนเสื้อแดงด้วยนะคะ ขอโทษกับเหตุการณ์นั้นด้วยนะทำไปเพราะเมาหรือทำไปเพราะความ คึกคะนองอะไรก็ช่างนะไหนก็ทำไปแล้วใครจะ ให้อภัยก็ตามนะคะหลายคนสงสัยว่าไฮโซลูกนัดเป็นใครในตอนที่เขาไปช่วงคาร์ม็อบอ่ะก็คือคนที่ใส่ชุด สีดำนะคะ ชูป้ายเจ้าของภาพ บนรถน่ะบอกว่าบริหารโง่จนสลิมกลับใจนะนั่นแหละตัวเขานะคะใครจะให้อภัยเขาเนี่ยขนุนก็ไม่ว่านะคะแต่สำหรับขนุนขออยู่เฉยๆนะคะเพราะว่ายอมรับว่าเหตุการณ์นั้นโกรธมากโกรธมากโกรธจนตอนนี้ ดูเหมือนเขาจะกลับใจหรือออกมาขอโทษนี่ขนุนก็ ยังไม่ ไม่รู้จะให้อภัยหรือเปล่านะเอาเป็นว่าขอดูผลงานไปก่อนแล้วกันนะคะยังอภัยไม่ได้เลย นะแต่จะไม่พูดอะไรจะไม่ค้านอะไรนะทำทำไปเถอะนะคะผลงานอันแรกเฉยๆอันนี้ยังไม่คุ้มยังไม่พอยังไม่สะสมกับสิ่งที่เขาทำไว้นะคะ โอเคเป็นเรื่องธรรมดานะคะคนที่เพิ่งมากลับใจเอาตอนนี้นะมันสายมากๆจะต้องดูก่อนดูผลงานไปก่อนอืม มาดูเรื่องอ่าเรื่องยังอยู่ที่เรื่องของไฮโซลูกนัดที่เขากลับมากลับใจนะมาอยู่ฝ่ายอ่าทางประชาธิปไตยเนี่ยแล้วก็เข้าร่วมคาร์ม็อบทำให้อ่าอีกฝ่ายเขาเนี่ยโจมตีเขาอย่างหนักหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นสิระไม่ว่าจะเป็นนิพิษนะ ซึ่งอ่าณัฐวุฒิเนี่ยเขาก็สวนกลับทันทีซึ่งณัฐวุฒิเนี่ยเขาให้อภัยกับไฮโซลูกนัดที่ไปขอโทษนะ ณัฐวุฒินี่สวนกลับพี่นิดนะว่าเก็บมือไว้ไหว้ประยุทธ์เถอะก้มหัวต่ำๆด้วยเขาจะได้เอ็นดู <laughs> สุดยอดชอบชอบ ใช่เนาะก้มต่ำให้ถึงตีนเลยนะคะตีนไปพูดแล้วก็จูบด้วยเลียด้วยนะคะเอาให้ถึงขนาดนั้นเลยลองมันจะได้ดิบได้ดีเขาจะได้เอ็นดูเขาจะได้ลูบหัวอุ้ย ใส่ปลอกคอไม่สัตว์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหขอมือซ้ายขอมือขวานั่งลงหมอบอะไรเงี้ยหันซ้ายหันขวาอ่ะไปเอากระดูกมาโยนไปเนี่ยเล่นเล่นเล่นกับฉันหน่อย ทำแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นิดนะคะประยุทธ์จะได้เอ็นดูน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยโอ้โหเหมือนเหมือนหมาเข้าใจไหมกูแปลไม่ได้แปลเองก็ได้วะ อ่ะข่าวมีแค่นี้นะจ๊ะโอเคเจอกันจ้ะ